ที่เราออกว่าที่เรานั่นเห็นแล้วเนี่ยที่เราออกลูกหัวเห็นแล้วนะ
สวัสดี อ๋อครับแล้วเก่งอยู่
จริง
สวัสดีครับ ครับก็ตอนเย็นนะครับผมก็หญ้าให้วัวนะครับ เป็นหญ้าที่ตัดจากในสวนทุเรียนนะครับ ครับ <laughs> ปลอดสารพิษ
เราเป็นไม่ฉีดยา
<laughs> หญ้าจากสวนทุเรียนนะครับผมก็ทางนั้นก็ให้กินนะครับ ตอนเช้ากินแกบผสมกับมันหมักยีสต์นะครับตอนเย็นก็ให้กินหญ้านะครับนี่ครับผมแต่ละตัวนะครับก็ได้กิน ตัวละ2 ถุงนะครับ
โอ้ยาหลายคน ยาหลายคนตัดเตี้ยน้อยสิ
ครับ ตัดมือละล็อกเพราะว่าได้กินงัว
นี่ก็รับสบายอะไรขึ้นเนี่ย
เพราะถ้าเบิดอะไรพุ่นเนี่ยทั้งหน้าบ้านพวกเนี่ยเปียทั้งข้างหลังบ้านเนี่ยพุ่นเนี่ยปลูกไว้3หม่อง ข้างบนหลาย ปลูกไว้สัมพังได้อันเฟียงไม่หรอก
สิจ้างผู้อื่นมาตัดก็เสียดายหญ้า
โอ้ย
จ้างเขาเดินมากับ1,500บ่เนี่ยนะ
ตัดเอง
แม่น1,500เจ้าของก็ได้แต่หญ้าเสือ
ตัดเองแล้วเอาอย่างว่าเจ้าของตัดเรื่อยๆตัดเองว่าเขาตัดไม่กิน
ครับ ตัดมือละ แต่ครั้งนี้ก็ยังตัดเอง
ให้กินแค่อิ่มนะ
วันนั้นก็รับจ้างตัดของแม่ท้อง ฝนตัดของแม่ท้องหามือ
โอ้ยาพร้อม
ได้หญ้าพร้อม อันนี้ไปเอาของทนายตัวเนี่ยบักแซมรับจ้างตัดเมื่อวานเนี่ย
อืม กดเอาสิ
ครับกดเอา ได้กิน3 มื้อหมดแล้วเนี่ย
อืม
มื้ออีกมือนึงท่านเดียวมาอยู่บอกมันทำไมอยู่
เป็นไง
นี่ครับก็กินดีมากนะครับก็มีใบทุเรียนติดมาบ้าง นะครับใบทุเรียนก็มีติดออกมาแต่ก็ไม่เป็นไร แต่ละตัวก็กินดี
น้ำนะครับตอนแง่ปลา
เลี้ยงปลายัง
เรียกปลาดุกมาเรียกว่าอะไรหรอก
ครับ
น้ำแห้งสิเนี่ย โอ้ ปลาไม่ได้เงี้ยได้ปลากันนั้น
โลตกยาให้เขา
ครับตอนเย็นก็มีฟางให้นะครับก็มีหญ้าให้นะครับหญ้าสดให้ ช่วงที่รอฟางใหม่นะครับผมช่วงนี้ก็จะ ให้กิน แบบนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวน่าจะเดือนธันวานะครับผมกลางเดือนน่าจะมีฟางมาให้กิน ก็คงจะสบายขึ้นนะครับ ช่วงนี้ฟางก็ยังแพงอยู่นะครับผม แต่ว่าหมู่บ้านข้างล่างใกล้ๆก็เริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับกันบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ผสม ชาโลเล่นะครับส่วนแม่ นี้ผสมบีมาสเตอร์นะครับบูชเชอร์ เพิ่งผสมไปเมื่อ30วันนะครับ ผสมหลายครั้งแล้วไม่ผ่านรอบสักทีนะครับ ผสมไป3 เดือนแล้วนะครับ3 ครั้งแล้ว เพราะว่า ปีที่แล้วไม่ได้ผสมนะครับ หมอบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าข้ามปีมาก็เลยทำให้ผสมติดยาก ครับ เมื่อกลางวันก็ให้กินไปแล้วนะครับตัวละถุง แต่ว่าตอนเย็นให้กินตัวละ2ถุง กินอย่างอร่อยนะครับ นี่ครับก็เป็น ภารกิจการเลี้ยงในช่วงนี้นะครับ เช้าก็มันหมักยีสต์ผสมแกบผสมลำ นะครับ แล้วก็เย็นก็เป็นหญ้าสดนะครับ จะได้มี เยื่อใยนะครับมีกากใยมีเยื่อใย ให้เขาได้เคี้ยวเอื้องนะครับกลางคืน นะครับ ฝั่งนู้นก็แยกห้องกินนะครับพวกเด็กๆ3ตัวนะครับ ก็แยกห้องกินอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ครับถ้าเขากินแล้วก็จะไม่ร้องนะครับผมแต่ถ้าวันไหนที่ยังไม่ให้กินนะครับตอนเย็นเขาก็จะร้อง ครับสัก5 โมงเย็นจะร้องนะครับ ถ้าไม่เห็นเจ้าของนะครับ5 โมงเย็นก็จะเริ่มร้องหาแล้ว ได้กินเสร็จสักพักก็จะไปนอน ช่วงนี้ดีหน่อยไม่ค่อยมียุงเท่าไหร่นะครับ อากาศหนาวยุงไม่ค่อยมี ครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็พามาชมนะครับ น้องวัวกินหญ้ากันตอนเย็นนะครับผม นะครับก็จะทำ แบบนี้นะครับตั้งแต่ให้กินแกบมาก็จะเป็นหญ้าสดแบบนี้เสริมให้เขานะครับช่วงเย็นนะครับ ครับ สำหรับวันนี้พอเท่านี้ก่อนนะครับ ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ ส่วนท่านที่เข้ามาชมใหม่อย่าลืมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามอัพคลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับกิจกรรมในสวน นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ